สวัสดีครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านและท่านผู้ชมทางบ้านที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มีกับไอจินคนเดิมเพิ่มเติมคือกิจกรรมที่เข้ามาใหม่นั่นเองนะผมซึ่งวันนี้จะเป็นทางด้านของกิจกรรมอะไรเท่ไหมหล่อไหมคมไหมเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนั่นเองนะผมแต่ก่อนมาดูก็อย่าลืมช่วยพี่จินกัน กดไลค์กด sub กดติดตามก็ด้วยหนึ่งติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและกิจกรรมใหม่ๆที่จะเข้ามานั่นเองนะครับผมอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วก็คลิปนี้ขอสัก 20 ไลค์แล้วกันนะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่นั่นเองนะครับผมไปเมื่อน้องๆพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของกิจกรรมวันนี้กันดีกว่านะครับผมไปครับผม นี่เลยนะผมเข้าปุ๊บหน้าตากิจกรรมจะมีชื่อว่าท่าเปิดตัวกลางอาณาเขตอารามสงฆ์ซ่อนมารนั่นเองนะครับผมนี่ของซึกุนะนั่นเองครับผมก็เข้ามาเป็นเทียบร้อยนะผมเข้ามาแต่วันที่ 28 มกราคมนะผมไปจบในวันที่ 13 กุมภาพันธ์กันเลยทีเดียวนะผมมีเวลายาวนานพอสมควรให้น้องๆเข้าไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้นั่นเองนะผมสำหรับน้องคนไหนแบบว่าเป็น FC ของซึกุนะนั่นเองนะผมนี่เอาแบบว่าจะเท่ขนาดไหนมาคลิกเข้าไปเลยนะผมเข้าปุ๊บหน้าตาตู้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะผม เฉียดคีบอ่ะมาดูรูปแบบเต็มกัน เย็ด เดินออกมาแบบหล่อเฟี้ยวนะผมอย่างตึง หน้าตาตู้ก็จะเป็นตู้ 8T อีกแล้วนั่นเองนะผมนี่ประมาณนี้ ซึ่งตู้ 8T นี่แบบว่าน่ากลัวนะ น่ากลัวจริงเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของกฎกติกาในการสุ่มกันดีกว่านะผมมา
Okay.
ครั้งแรกของน้องก็จะเป็น 9 19 49 99 199 349 499 และ 699 นั่นเองนะผมราคาทั้งหมดอยู่ที่ 1,423 เพชรนั่นเองนะผมหรือว่าประมาณ 520 บาทนั่นเองนะผมสำหรับน้องคนไหนว่าดวงเกลือจริงๆนะผมเหมาตู้นี้ไป 520 บาท 1,423 เพชรนั่นเองนะผมว่ากิจกรรมนี้เลือก2สิ่งที่น้องไม่ต้องการนะผมพี่ก็ขออนุญาตเอา skin คิดคู่กับ ฟาร์มัสแล้วกันนะผม ฟาร์มัสเท่ปะโอเคฟาร์มัสไม่เท่นะ มาดูกันนะผมว่า9เพชรของพี่จะได้หรือเปล่าแต่ก่อนไปดูว่าพี่สุ่มกันก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กันด้วยนะครับผมน้องคนไหนยังไม่ติดตามก็ฝากกันกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับผมไป9เพชรแรกนะผม ไปครับผม มาฮึบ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 นิดเดียวโอ้โหนึกว่าออกท่าแล้วเมื่อกี้ถ้าออกท่านี่คือ5เลยนะ9เพชรได้ท่ามานี่คือโคตรจะคุ้มอะ คุ้มในคุ้มอะครับผมมา19จัดไปครับผม19เฮ้ยเฮ้ย19ไม่ออกโอ้โห19ได้โทเค็น สากลมา โอเคไม่เป็นไร49ครับผมมา ไปครับผมมาฮึบฮึบรอบนี้พ้นแล้วเอ้ยโอ้โห 99 รอบนี้เอาไง เอาไงก็ไปกันต่อนะผมมา99โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันนิดเดียวนะเฮ้ยมันไปต่อได้พี่ว่านะทำไมมันไม่ไปต่อวะเฮ้ยฮัลโหล my friend มารอบนี้199ขอไล่เกลือก่อนนิดนึง ถามจริง จะถึงก็ไม่ถึง จะพ้นก็พ้นโอ้โหเอาสักอย่างเลยพี่199ไปครับผม โอ้โหเรียบร้อย199ได้ skin <laughs> VS เอามาเพื่อ มันเท่นะดูดิ เจ็ดอารามสดซ่อนมานว่ะ เดินมาอย่างเท่นะผมโอ้โห ตัวนี้ เอาไงดีไปต่อหรือว่าพอแค่นี้349นี่ถ้าออกนี่คือฮาเลยนะ349เนี่ย ได้ไม้แขวนเสื้อ3อัน <laughs> ฮาจริงนะ349เอาไงดี อยากไปสุดนะ โอเคผมก็เป็นไงบ้างสำหรับกิจกรรมท่าเปิดตัวใหม่อารามสงฆ์ซ่อนมารนั่นเองน้องไหนเข้าไปจัดเข้าไปสมัครแล้วหมดกันกี่เพชรหมดกันไว้เท่าไหร่แล้วก็ที่สำคัญคือได้อะไรกันบ้างอย่าลืมคอมเมนต์มาขิงพี่หน่อยละกันเนาะสำหรับพี่ก็349เสี่ยงอยู่นะ <laughs> พูดตามตรงก็เสี่ยงอยู่นะ349ถ้าได้ไม้แขวนเสื้อนี่คือจบจริงๆนะเหมือนที่พี่บอก349ได้ไม้แขวนเสื้อเนี่ยเฮ้ย เอาไว้ก่อนแล้วกันนะผมเพราะว่าน่ากลัวมาก349ได้ไม้แขวนเสื้อเนี่ย หรือว่าน้องคนไหนว่าพี่ครับไม่จริงหรอกผมไม่สุ่มมา มันออกจริงออกน้อยเงี้ยก็คอมเมนต์บอกพี่ด้วยแล้วกันนะผมมาขิงพี่หน่อยแล้วกันสำหรับพี่ก็ไม่กล้าสุ่มนะกลัวแบบ ได้ไม้แขวนเสื้อ <laughs> โอเคนะผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับกิจกรรมวันนี้แล้วเจอใหม่คลิปหน้านะผมคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรอย่าลืมเข้ามาดูกันไอไซคุณใหม่สวัสดีครับ เข้าไปจัดเข้าไปสุ่มกันได้นะถ้ามันเท่จริงนะผมเดินมาแบบเฟี้ยวๆกระเจียวเรืองแสงเอ้ยไม่ใช่พี่จิน แล้วก็กิจกรรมสายฟรีนะผมก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันเพื่อรับชุดอิตาโดริกันด้วยนะครับผมของพี่ก็ยังไม่ถึงนะ หรือว่าน้องคนไหนได้ไปแล้วก็ยินดีด้วยนะผมสำหรับพี่ก็อยู่ที่540เฮ้ย ถึงไหมเนี่ยจะได้ก่อนไหมเนี่ยโอเคแล้วเจอใหม่คลิปหน้า